สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ วันนี้ได้มา งานแก้บนของอาจารย์แมวครับพี่น้องครับที่ให้ ถูกได้เป็นล้านครับพี่น้องครับ
ให้ไม่ด่ามันบอกเห็น
3ตัวตรงๆครับพี่น้องครับ วันนี้ตามต่อครับพี่น้องครับตามต่ออาจารย์แมวเนาะ
ไปหมดเลย
บ่ว่าสิเป็น
มา
บุญญาบารมีของ
ตายเลย
ครูบาอาจารย์ก็ดี ถ้าหากว่า ยังเป็นอย่างไร ตำบลใดก็ดีก็ขอ เชิญ ถ้าหากว่าผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็จงขอนิมนต์ ลงมาเป็นพยาน ลงมาจับหัวอย่างขมเมยาของ
โอ้ครับเป็นกระเป๋านี้นะปูครับ
จงขอ
นี่ครับ
ท่าน ลงมา พยายามจับจ้องมองดูให้เห็น
เขาเชื่อให้ลูกแขนนะ593
นั่น93เลย
บอลอยู่ไหน
93นี่ออกวันเอง
บอลไปเจอ
นี่ไงนี่ไง
เสื้อที่ได้เต็มเลย
คือกำลังมา
โอ้ยข้าตญากงานอยู่จะนาย
นะครับได้ลุ้นแน่นอนวันนี้นะครับจะ ได้ตัวเลขไหนนะครับ
ลุ้นกันสดๆครับพี่น้องครับ
สดๆเลย
สด
ด่วนมากนะครับคลิปนี้ ขาวบอกจะให้9งวด
เพิ่นเอาจะให้เก้างวดนะครับพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลาย
เขามาประมาณ4งวด
นั่งลงนั่งลง
เขามาประมาณ4งวดแล้วครับพี่น้องครับ4งวดแล้ว ครับก็ลุ้นตัวเลขไปในกันครับพี่น้องครับ
สาธุเด้อสาธุเด้อ
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยว
น้ำก็ทั่วกันเลยนี่คนนี่ไปทางเดียวเลย อย่าให้มันไป
ครับลูกศิษย์ลูกหาพากันมารดน้ำมนต์อาจารย์แมว
เอา กำจัดกำจัดสังโฆกำจัดพุทโธจืดขโมยจืดสังโฆจืดจะเจอจะมีตายหองตายหาปีป่าปีเขาจืดให้มีจืดหายก็หาย โอ้ พุทโธจืดธรรมังอะไรสังฆังละลายพุทธังละลาย ป่าป่ามหาป่าปีป่าปีป่าปีดงผีโป่งผีเป้าผีตายหองตายหาผีป่าผีเขา ป่าไปนี้ป่าหายก็หายเลย เป็นหวาน
เขินเลย
เอาอยู่ดี เอาให้เจริญเจริญให้รวยรวยเอาหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร
ให้ร่ำให้รวย
เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือน
เสียเล่มาแล้วเสียเล่มาแล้วรวยๆอีกรวยๆอีก
เอาพุทโธกำจัดธัมโมกำจัดสังโฆกำจัดพุทโธจืดธัมโมจืดสังโฆจืด
1 ล้านบาท 1ล้านบาท รับไปเต็มๆ 42
พุทธจืดทั้งผีตายโหงตายหาผีป่าผีเขาจืดให้นี้ก็นี้จืดให้หายก็หายเอาอมอิตาวาสาสานิตังพุทธานังอาริตาสายะยะอิสิตังอาจะไปเป็นทางด้านสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ข้างขึ้นสัพพะเคราะห์ข้างแรมสัพพะเคราะห์กลางวันสัพพะเคราะห์กลางคืน เหมือนน้ำดับไฟหายไปหายไป ภาวันสุเต อ้าวนี่ก็จะกินหลายเด้อ
อืม
เดี๋ยวแป้งแห้งเด้ออาจารย์เด้ยอันนี้มันสอบจะน้ำทางในได้นี่ มันมักน้ำทางในตัวเป็นบักอันนี้
ได้หลายบ่งวดนี้
ล้าน
ฮะ
ล้าน
เป็นล้านเลย ถึงได้ตัวใด
ได้ทั้งล่างทั้งบนทั้งลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่รวมกันแล้วเป็นล้านเลย
ครับ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ
ค้รับ
น้องชายมันๆเฮงๆปังๆครับเสียเล่ครับพี่น้องครับ
ครับ
อ้าวงวดนี้จะได้ตัวใดติดตามกันต่อครับพี่น้องครับ
ดีใจกับเศรษฐีใหม่1 ล้านบาท
หือ
ขนาดผม
เท่าไหร่ แต่ว่าเขาพอจะมอง
อาจารย์แมวกำลังเริ่มทำพิธีครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวจะ รอตัวเลขเลยนะครับโอเคนะครับ
ข้าไปจงขอให้หมดท่าน นำเข้ามาสู่ในดวงจิตและดวงใจเราพระพุทธสัมมาสัมพุทโธ เพราะว่าจะอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี้ก็ดี จงขออัญเชิญ ให้เข้ามา ได้ รับหูรับทราบร่วมกัน ที่นี้หากว่าสิ่งใดที่ยังบ่ทันถึกอกถึกใจก็ขอให้ทักให้ทวงมา ที่นี้ลูกเต้าเล่าหลานพร้อมถึงผู้ขาเอง ก็สิบ่ได้ขออิหยังนำมากมายเลยพอ อยากรู้ว่าลูกเต้าเล่าหลานอยู่ทางไกลก็มี ที่นี่มีหยังพอสิฝากสิต้อนเพิ่นหรือบ่ พร้อมถึง สิ่งใดที่มันดับดับดีดี สิฝากสิต้อนลูกเต้าเล่าหลานเพื่อเป็นกำลังใจให้เพิ่น ก็ขอให้บอกเพิ่นมานี้มื้อนี้ ให้เพิ่นได้มาหดมาสร้างซอยกันทางวัดวาอารามก็ดี ข้าพเจ้าขอนิมนต์ในท่านลงมาจับหัวจังธรรมเมจธรณีสิทธิ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ดีและคุณแม่อาจารย์ก็ดีจงขอนิมนต์ท่าน ลงมาพยายามจับส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
สามม้วน ต้นยังไงครับต้นยังไง ไปเสือมาก็ได้เออ อย่าปากอย่าปากอย่าเสียง อย่าไป มา เสียงดังอย่าเสียงดัง
อุ้ย คนบ้านไหนนี่
ลง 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 โอ้ย ยา ยาสูบกองไงเลย
บ่ว่าจะเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี ที่ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้จัดได้แต่งมาให้มันมีสิ่งใดสิฝากสิต้อนลูกเต้าเล่าหลาน ก็ขอให้บอกเพิ่นนี้อีพ่อ ขอให้เพิ่นมีกำลังใจ มีสิ่งใดที่ สิพ่อสิฝากสิต้อนลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นสิได้กลับทั้งกรุงเทพกรุงไทย ก็ขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่งอีพ่อ ที่นี่เพิ่นบอกว่างวดนี้น้อยใจนำเด้อ งวดที่ฮอดเพิ่นบอกว่าย่านหมู่เจ้าบ่ได้เงิน งวดที่ถึง เพิ่นบอกว่างวดเนี่ยสิฝากสิต้อนลูกเต้าเล่าหลานทั้งไกล เพิ่นบอกว่าเด็ดแห้งเด้
โอ้ยสาธุเด้
ถ้าหากว่ามันหาได้
อปู่
สาธุปู่
ซื้อได้
สาธุสาธุ
เอ้ยสาธุ
ไปฮอดซื้อได้เด้อลูกเด้อ
ครับ
ซื้อเอาเลย
ครับ
สูบเบิ่งที่
นี่เอากระดาษเอากระดาษให้เพื่อนด้วย
ยาสูบ
โอ้ปู่กำลังมาแล้ว
กระดาษเอาไว้ก่อนเอาไปครับ
เอา
ยัง
เดี๋ยวให้ปู่
ปู่สูบยาก่อนกองยังไงอยู่ใส่
FC ใจห่อนหน่อย
ก็เพื่อจงขอนิมนต์ในท่าน ลงมาจับหัวยังคำว่ามีกระทงศิษย์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี ถึกใจนี่แหละแนวมักเด้อ มันอาจสิแก้โรคได้อีกบางอย่างเพิ่นวางสั่นเด้อ เก็บไว้ให้เพิ่นเนี่ยเด้อ
เก็บไว้อยู่ครับเอามาหลายอยู่
บ่เหมิดเก็บไว้ให้เพิ่น เพราะภูมิอกภูมิใจหลายลูก บ่ว่าสิเป็น ลีตนลูกลีตนหลานภูมิใจแห้ง ที่ลูกเต้าเล่าหลานได้ลงทุนเอามาให้ เดินทางไปใส่มาใส่ก็ให้บุญบารมีนำคุ้มครองเด้อลูกเอ้ย บ่ว่าสิเป็นทางกรุงเทพกรุงไทยก็ดี
สูบไปอิ่มท้องเด้อปู่เด้อมีแห้งท้องได้หลายเอ้า
ยังไงเนาะปู่
ดีใจแห้งคนดีใจแห้ง
ลูกหลานมาต้อนมาหยังเนาะเราก็ดีใจเนาะ
มาไกลๆ
โอ้
โอ้สาธุสาธุด้วย
โอ้เราดีใจน้ำเสียเลครับปู่ขาวเฮาเนี่ย เราคือเอ็นดูลูกหลานเนาะ
นี่ตนลูกนี่ตน
โอ้
ออกจากบ้านอย่างเงี้ยไปก็แต่น้อยจนใหญ่ ถ้าเพิ่งที่มาพอลีตน ถ้าเมตตาสงสารลูกหลาย ให้ธุรกิจการงานรุ่งเรืองเด้อลูกเอ้ย งวดที่มา ขนใส่10 ล้อเอาเด้อลูกเด้อ
สา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
ผมใช้10 ล้อได้เอา10 ล้อมาขน
โอ้ปู่เราหักลูกหักหลานแห้งหักเสียเล่นี่หักแห้ง จนได้ให้น้ำเอา
บ่ว่าแต่สิเป็น พร้อมทั้งบุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดีหรือว่าหลวงปู่ก็ดีถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเห็นยังลงไปจงขอนิมนต์ ลงมาจับหัวยังเข้ามามีแก่ทางนุศิษย์ของท่านครูบาอาจารย์ก็ดี
สามม้วนเลยปู ผมเราอยากสูบนะเรามีแห้งท้องแห้ง
หาเจ็ดนาเนี่ย
อาชนะ
หาเจ็ดเนี่ย
ถ้าบ่มีมันคือจะบ่ได้กินได้อยากคือจะบ่ได้สูบดอกยาแสบๆ
สาธุเด้อ เสียเล่เพิ่นบ่ลืมปูดอกเพิ่นได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เพิ่นก็สิมาหาปูคือเก่านั่นล่ะ
หาอยู่มาเศร้าแล้ว
แม่นเป็นลูกเป็นหลานคือเก่า เพิ่นเราสูบมีแห้งท้องเนาะโอ้ปูเราดีใจแฮง แม่น เราดีใจจนเราไห้เนาะ
ปู่เพิ่นอยู่ทางไกลพอ ก็ขอให้เอาสิ่งใดที่มันดีๆตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลาน ให้เพิ่นได้ไปจุนเจือในครอบครัวของเพิ่น หรือว่าในหน้าที่การงานของเพิ่นเฮ็ดหยังลงไปก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ไหลมาเทมาทางด้านทรัพย์สินเงินทอง
3 3
3 4 6
3 4 6
3 4 6
3 4 6เดี๋ยว ให้เราเขียน
ให้เราเขียนเอง
ไม่
เขียนเอาเอง
3 4 6
เขียนตัวใหญ่นะเสียเลยเขาจะเบิ่งให้ดีเด้อลูก
3
3
3
3
3
3 3ได้เสียเลย
4
3 3 4
6 3 4 6
3 4 6
เอาลอตเตอรี่เลย
แม่น
แมนแมน
เขียนได้ป่ะครับ
เอาไหม
โอ้ยกับจงขอนิมนต์ท่านลงมาเอาปริญญาตัดสอง
ให้ปูแล้วเขียนอ๋อ
เดี๋ยวบอกสวนเดี๋ยวบอกสวน
ถือได้ดินำหลายๆเบิ่งอีกพอ ขอให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเห็นจริง จงขอนิมนต์ให้ท่าน ลงมาปริญญาตัดส่องมองดูให้เห็นแจ้งเป็นจริง
ตัวใหญ่ๆได้ปู
ขอให้มันเป็นจริงอีพอ พร้อมทั้งผู้ขายเองมากวันนี้ก็คือประเดี๋ยวมาขออย่างนำมากมายอยากมาขอโชคขอชัยขอสามโตบนสองโตลาง
6 4
4
3 6 4
2
3
6 4 กับ
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
แห้งแล้วปุยแห้งแล้วเด้อมื้อนี้ เอาคักๆเด้อ จูรูหลดนะ
เที่ยวให้ได้หลาย
จูรู3งวดแล้วล่ะ บ่ได้แป้ได้3งวดต้องเป๊ะๆเลยไหน
ๆเที่ยว
บ่ได้เฮ็ดคอยได้นี่เราเฮ็ดแห้งเลย
3 6 4 กับ 2 1
งวดหน้ากันมันคักๆก็สิเอามาลงอีกเก่าได้หม่องไอ้หมอลำเนาะ
ที่นี่คือ ลูกเต่าเราหลานพร้อมทั้งผู้ขาเองก็คือสิเขาอกเข้าใจอยู่พอ
บัตรมาฟรี
ที่นี่ก็ขอให้บุญแล้วบารมี เจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดีนำไปปกปักรักษาดูแล
กันเด้อครับมาสร้างกันเด้อครับ
นี่ล่ะพ่อแม่หมอลำมากันถือก็จะมาเล่นให้ฟรีเลยว่ามันนี้
ให้คืนล่างให้แก่ผู้ขาเบิ่งอีพอ
มาคาเด้อ3 3บ่ได้กลับเนี่ย
ครับกระดาษเดียวมันบ้างเพิ่น
มาสร้างซอยกันครับ
เพราะว่าจะเป็นความเจ้าที่เจ้าทางไม่นั่งก็ดีความเมียพ่อก็ดี ผู้ขาเองเขาอกเข้าใจ
ยกเลย
คืนล่างให้แก่ผู้ขา
ยกสูงยกสูงให้พวกข้างหลัง
346ครับพี่น้องครับ34621
บอกคนหมอลำไว้ก่อนเนี่ย เครื่องเสียงอย่าพาขึ้นเปิดขึ้นมา
ลาแล้วลาแล้ว
ลงให้ดัง เพิ่นบอกว่า364เด้อ364เล่นเลย ซื้อก็เบิ่งเอาเนี่ยซื้อบ้านเฮามันอาจสิบ่ได้มี
ครับมั่นใจเลยครับตัวนี้
ใจเลย
เซเล่โอ้มั่นใจ
เอามาพี่เนี่ย
มั่นใจมาก
มั่นใจเลย
21 64ครับ21กับ64นะครับ
364นะครับพี่น้องครับมาซอยกันสร้างซอยกัน ครับผู้คนให้โชค
ครับเลข2ตัวเลยครับ
21ครับ
เขียนให้แล้วตาเขียนเลย
4แล้วก็2
เอามาพี่เนี่ยจะนั่ง
เสียเล่บอกแล้ว
มั่นใจปะ
มั่นใจครับตัวนี้มั่นใจเลยครับ
มั่นใจเนาะมัก
งวดที่แรกก็
มักเป็นพิเศษ
งวดที่แรกก็ตามตัวนี้ไว้น้ำเลยครับ
มักเป็นพิเศษปะ
มัก12เป็นพิเศษ
โอ้มักเป็นพิเศษ12เนาะ
ครับ
3 6 4
กันครับ
2 1
112กลับเด้อ
งวดบางหันอีกจักรอบเนี่ยเสียได้หลายบันไดกว่ามั้ง
1 ล้านบาทครับ
1 ล้านบาทได้ยินชัดนะครับท่านผู้ชม1 ล้านบาท42ตรงๆนะครับ
4293แล้วก็ลอตเตอรี่ครับ
93อีก
ลอตเตอรี่20ใบครับ
ลอตเตอรี่20ใบงวดที่แล้ว
ถูกล่างถูกบนนะครับถูกลอตเตอรี่ครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
โอ้
คนมีอยู่แล้วเนาะ
ครับวันนี้ก็ได้นำหมอลำครับมาแก้บนเพื่อนนะครับว่าตั้งใจว่าเราอยากเมืองก็เลยแบบ ผมก็เป็นคนที่เว่าแบบชัดเจนครับ
อ๋อภูขาวเพิ่นอยากเบิ่งบ่ครับ
ครับ ภูขาวครับจะที่จะทางครับ ครับ
ครับขอให้เสียโชคดี
ขอให้โชคดีโชคดีเฮงๆปังๆครับพี่น้องครับ
แรงกันเอาแรง
ครับ
น้อยไปล่าให้เรา
พี่น้องขอมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่นี่ที่ชาวบ้านนะครับเพื่อจะมีแนวทางดีๆการเชียงโชคให้ครับ FC นะครับวันนี้สปอร์ตสวัสดีครับ
พี่ขอดูอีกรอบหนึง
ชัดเจนชัดเจนนะครับ
เฮ้ยคนละตัว
เปิด
เขียนมัน
อ๋อตัวนี้เนาะ
ตัวนี้นะครับเนี่ย
แต่บุญวาสนานะครับ
มาสางซอยกันครับของพวกนี้ครับบอกกันครับ
อยู่
คนเดียวสั่ง
ตัวนี้อยู่ไสนี่ครับหมองนี้
ตัวนี้อยู่บ้านพะเนานะครับตำบลปราสาทหมู่ที่9ครับตำบลปราสาทหมู่ที่9อำเภอห้วยทับทันครับ
ครับ
ครับครับ
เฮงๆครับผม